หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับ ถึงเวลาดำน้ำดูปะการังที่เกาะมันนอกกันแล้ว ไปกันต่อ
สิ่งที่เรา
ก่อนอื่นเราต้องใส่เสื้อชูชีพ แล้วก็มีสิ่งสำคัญก็คือ snorkel แว่นตาดำน้ำแบบนี้ น้องไบร์ทเนี่ย ใส่ได้แล้วนะ ใส่ของผู้ใหญ่ได้แล้ว ใส่แบบนี้เลยครับ นี่ ใส่แบบนี้เสร็จแล้วก็ต้องคาดอะไร คาดกระดูกนี่กระดูกไบร์ทมีกระดูกด้วย เอ้ย ไม่ใช่นี่คือปะการัง เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้
เอาไว้เขี่ยๆเล่นตอนเจอแปลกๆใต้น้ำไม่ว่าจะเป็นหอยปูปลา มีเยอะมากพร้อมไหม
อันนี้มัว
มัว ถ้ามัวนะครับ เขามีเคล็ดลับ ถ้าแว่นมัว เราต้องจุ่มไปในน้ำ นี่ล้างน้ำแบบนี้ โอเค ล้างน้ำเสร็จแล้วใส่แจ๋ว โอเค ใส่เลยครับไว้ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ <laughs> หนูชอบ น้องไบร์ทอ่ะ อยากจะบอกน้องไบร์ทเขาดำมา3 รอบแล้วนะ สงสัยน้องไบร์ทจะชอบ
เรือมาแล้วอ่ะ
กลับแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วเรารีบดำกันดีกว่า
ได้เวลาแล้วเหรอ
ใช่รอบสุดท้ายแล้ว
โอเค
ยังเหลือเวลาอีกเยอะแต่ว่ารอบสุดท้าย
เหลือเวลาอีกเท่าไหร่
อีก1 ชั่วโมง เราดำได้อีกตั้ง1 ชั่วโมงดีใจไหม โอเค โอเค ไป โอเค นี่ครับทุกคนดำน้ำสนุกมากสนุกไหมไบร์ท ดำอีกไหม
โอ้ทะเลแสน ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล
ไบร์ทเป็นไงดำน้ำมาสนุกไหมครับ เจอปลาไหม ฟันหักเลยเหรอ
ฟันโยก
ฟันโยกเลย <laughs> ตอนดำน้ำเราต้องคาบ snorkel ทำให้ฟันไบร์ทโยกเป็นฟันน้ำนมไง
ฟันโยกเยอะเลย
บายบายบอกหน่อยว่าดำน้ำเจออะไรมั่ง
เจอปะการังเจอหอยแล้วก็หอยที่ตายอ่ะ
เจอหอยเยอะ ใช่
เพิ่งเคยเห็นอ่ะ
สนุกมากๆเลยเนาะได้ดำน้ำได้ดูโลกใต้ทะเลเนี่ยเราเหมือนเปิดโลกใหม่เลย
เราเจอที่ปลานีโมอยู่ด้วย
ใช่เจอปะการังที่มีชีวิต เหมือนบ้านของปลานีโม่อะสวยมากๆไบร์ทชอบไหม อยากดำอีกไหม
ใช่
พรุ่งนี้เรามาเล่นอีกเนาะโอเคครับ
พรุ่งนี้ฟันหลุดแน่
โอเค <laughs> ไปกัน สวัสดีตอนเช้าวันนี้เราอยู่ที่ทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทยชื่อว่าเกาะมันนอกบรรยากาศดีมากๆเดี๋ยวพ่อแบงค์จะพาไปชมวิวริมทะเลกันครับ
เกาะมันนอก ป่ะ
ไปทางนี้เลยครับ
แล้วดำน้ำดูปลาได้ด้วยน้ำใสมาก
ใช่ มีดำน้ำดูปะการังด้วย ทะเลสวยมากอยู่ใกล้กรุงเทพด้วย
วันนี้น้องบิงไบค์จะไปดำน้ำ
เดี๋ยวเราต้องเรียกคนนั้นไปด้วย
ใครอ่ะ
คนนั้นออกมาพี่สาวเจอแว่นกันแดดแล้ว
ยาย
ยายไม่ใช่แม่
แม่
แม่กิฟนี่เอง
มองเห็นไหม
นี่ สวยเลย และนี่คือร้านค้านะครับ shopping center
จะไปเดินริมหาดแล้วอ่ะ
อยู่ที่เกาะมันนอก ไปเดินริมหาดกันตอนเช้าๆคือบรรยากาศดีมากๆนี่ไงเจอแล้วทางเดินริมหาดสวยมากๆเหมือนเรากำลังเดินอยู่บนก้อนเมฆเลยอะ เดินอยู่ในภาพวาดเลยอะดูสิ
ถึงเลย
ดูสิสวยมากอุ้ย
แม่ถึงเลย
เราไปนอนเปกันไหมเราเจอที่นอนเปแล้วบาย
พ่อดูเป๊ก่อน
บายขึ้นไปนอนเปได้ไหมเปียกเหรอ
ตูด หน้าเปียก
ไหนหนูถือให้พ่อสิพ่อจะลองไปนอนเป
ไปเล่นน้ำเลย
ไป เปแบบนี้พ่อแบงค์จะไปนอนได้ไหมอะ
เฮ้ย พ่อมันตูดเลยนะ
วิ่งมา วิ่งมาไปเปล่า เปียกเปียกเปียก
เปียกไหมล่ะ
เปียก เดี๋ยวถ้าน้ำลดกว่านี้พ่อแบงค์จะพามานอนเปเนาะให้น้ำลงก่อน ป้าเด็กๆไปกันต่อ และตอนเช้าวันนี้นะครับน้ำขึ้นเต็มเลยน้ำทะเลขึ้นมาถึงตลิ่งของพวกเราเลยครับ
ไม่รู้เลยว่าเราดำน้ำตรงไหน
เมื่อตอนนั้นที่เรามา
ไม่มีใครให้ได้แล้ว
เล่นชิงช้ากันไหม ไปไปไปขึ้นชิงช้ากันนี่ตรงนี้นะครับเป็นโซนหน้าที่พักนี่คือที่พักเนี่ยที่พัก1 2 3นี่ที่พักอยู่ตรงนี้ก็มี นี่ตอนนี้เราเคยมาพักที่นี่แล้วนะเมื่อ3 ปีที่แล้วเรามาครั้งแรกเราได้ที่พักห้องนี้เราก็เดิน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 เจอทะเลอยู่ตรงนี้เลยมีชิงช้าด้วย โอ้บิงอยากเล่นอันนั้นเหรอได้แม่กิ๊บถือให้หน่อยเดี๋ยวน้องบิงนะครับจะเล่นชิงช้าแบบหวาดเสียวอ่ะ
พ่อเอาภาพปีก่อนๆที่เราเคยเล่นมาเทียบให้ดูด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวพ่อจะเนี่ยครั้งแรกที่เรามาเป็นแบบนี้ครับโอเคน้องไบร์ทเดี๋ยววันนี้ไบร์ทจะเล่นชิงช้าให้ดูนะแล้วไบร์ทจะถือกล้องด้วยนะพร้อมไหมพร้อมโอเคไบร์ทถือกล้อง
ว่าเป็นยังไง
พ่ออย่าทำเสี่ยวนะ
ไว้ ไบร์ทถือกล้องไว้
พ่ออย่าทำเสี่ยว
โอเค
พ่ออย่า ไม่เอาไม่เอา
สนุกไหม
สนุก เอาอีก
ไปถือกล้องไปถือกล้อง ต่อไปตาน้องบิงมั่ง น้องบิงหนูพร้อมไหมลูก กลัวไหมครับ ไม่กลัวแต่หนูถือกล้องได้ไหม
ได้ แรงก็ได้นะ
จริงป่ะ
แรงมากก็ได้
เหรอ
แรงที่สุดก็ได้ยาวก็ได้
โอ้ โอ้ <laughs> บิงทำไมไม่กลัวเลยอ่ะ บิงถือกล้อง
โอเคตอนนี้พ่อกำลัง อุ้ม ก็ขึ้นมาแล้ว
โอเคพร้อมไหม
One, two, three, go.
เก่งมาก แรงสุดเลยเหรอ หนูมารับกล้องพ่อหน่อย หนูจับกล้องหน่อย โอเค
เอาแรงอีก
วิ่งรับกล้องนะถ่ายพ่อบ้างถ่ายพ่อถ่ายพ่อหน่อย วิ่งส่งกล้องไหมส่งกล้อง
ว้าว บิงน่าสนุกอ่ะ
น่าสนุกอะบิง บิงน่าสนุกอะ
โอ้ ย
โอ้บิงไปไกลมากอะ แม่บิงสนุก ถามว่าลงยังบอกยังนะอยากเล่นอีกรอบนึง
ไปค่ะ ไป ยังไงยังไงดูเจ้าไบร์ท ดูสิจะตกน้ำไหมจะตกน้ำไหม ไปแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเฮ้ย
เหมือนเครื่องเล่นแบบหวาดเสียวตามดรีมเวิลด์เลยอะ เป็นเครื่องเล่นใหม่นะครับที่อยู่ตามธรรมชาติสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย